ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ขีปนาวุธ Kh-47M2 Kinzhal ของรัสเซีย การวิเคราะห์เชิงลึกและบทบาทสำคัญในการโจมตียูเครน สิงหาคม 2025 บทนำ สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2022 จนถึงปัจจุบัน กันยายน 2025 เป็นสนามรบที่ทำให้โลกได้เห็นการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโดรนติดอาวุธระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ ตลอดจนขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถูกขนานนามว่าเป็น อาวุธเปลี่ยนเกม หนึ่งในนั้นคือขีปนาวุธ Kh-47M2 Kinzhal Kinzhal หรือแปลตรงตัวว่า กริช มีดสั้น ของรัสเซีย Kinzhal ถูกเปิดตัวครั้งแรกโดยประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินในปี 2018 ในฐานะหนึ่งในชุดอาวุธยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ที่มีเป้าหมายทำลายสมดุลทางทหารกับชาติตะวันตก และสร้างความเหนือชั้นด้านเทคโนโลยีการโจมตี ความโดดเด่นของมันอยู่ที่ความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก Mach 10 ตามคำกล่าวอ้างของรัสเซีย การยิงจากเครื่องบินความเร็วสูงอย่าง MiG 31K และความสามารถในการเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ แต่คำถามคือในการใช้งานจริง โดยเฉพาะการโจมตีครั้งใหญ่ในช่วง 27-28 สิงหาคม 2025 ที่รัสเซียระดมการโจมตีขนาดมหึมาใส่กรุงเคียฟและเมืองสำคัญอื่น ๆ ของยูเครน Kinzhal ได้แสดงบทบาทจริงอย่างไร ประสิทธิภาพเป็นไปตามที่รัสเซียอ้างหรือไม่ และผลสะท้อนทางยุทธศาสตร์การเมืองและศีลธรรมคืออะไร บทความนี้จะพาผู้อ่านไปเจาะลึกทุกมิติของ Kinzhal ตั้งแต่ประวัติศาสตร์การพัฒนาคุณสมบัติทางเทคนิคการใช้งานจริงในสนามรบบทเรียนจากการโจมตีเดือนสิงหาคม 2025 ตลอดจนบทวิเคราะห์ในอนาคต 1 ภาพรวมและคุณลักษณะทางเทคนิคของ Kh-47M2 Kinzhal 1.1 ประเภทและแพลตฟอร์มยิง Kh-47M2 Kinzhal เป็นขีปนาวุธแบบ Air Launched Aeroballistic Missile กล่าวคือขีปนาวุธที่ถูกปล่อยจากเครื่องบิน แล้วพุ่งเข้าสู่เส้นทางกึ่งบอลลิสติก ใช้ความเร็วสูงและการเคลื่อนที่เชิงซิกแซกเพื่อหลบเลี่ยงการสกัดกั้น แพลตฟอร์มหลัก เครื่องบิน MiG-31K ที่ได้รับการดัดแปลงพิเศษ ตัดระบบบางอย่างออกเพื่อรองรับน้ำหนักและระบบนำวิถีของ Kinzhal แพลตฟอร์มรอง เครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-22M3M ที่มีการรายงานว่าได้รับการดัดแปลงให้ยิง Kinzhal ได้ 1.2 สมรรถนะ ตามการอ้างของรัสเซีย ความเร็วสูงสุด Mach 10 มากกว่า 12,000 กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยยิง 1,500-2,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์ม หัวรบ หัวรบธรรมดาแบบเจาะเกราะ Conventional Heavy Penetrator หัวรบนิวเคลียร์ ตามทฤษฎีแต่ยังไม่มีการยืนยันการติดตั้งจริง ความสามารถในการหลบหลีก เคลื่อนที่เปลี่ยนวิถีในระยะกลางปลาย ทำให้การคาดการณ์เส้นทางยากขึ้น 1.3 จุดแข็งตามทฤษฎี 1. เวลาเตือนสั้น เนื่องจากความเร็วสูงมากทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศมีเวลาในการตอบสนองน้อยมาก 2. ความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์มอากาศ การยิงจากเครื่องบิน MiG 31K ทำให้สามารถเลือกทิศทางการโจมตีได้หลากหลาย 3. พลังทำลายสูง แม้หัวรบธรรมดาก็สามารถสร้างพลังงานมหาศาลจากความเร็วที่มาก 2. ประวัติการพัฒนาและที่มา Kinzhal เป็นผลผลิตจากการต่อยอดของขีปนาวุธพื้นสู่พื้นอิสกันเดอร์เอ็มที่มีชื่อเสียงในกองทัพรัสเซีย โดยมีการปรับโครงสร้างเพื่อให้สามารถยิงจากเครื่องบินได้ จุดมุ่งหมายหลักของรัสเซียคือ การตอบสนองต่อระบบป้องกันขีปนาวุธของ NATO เช่น THAAD และ Aegis Ashore การสร้างเครื่องมือยุทธศาสตร์ใหม่ ที่สามารถทะลวงป้องกันชั้นสูงและโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรูได้ทันที การประกาศเปิดตัวในปี 2018 ถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองว่ารัสเซียกำลังก้าวเข้าสู่ยุค Hypersonic Era 3. การใช้งานจริงของ Kinzhal ในสงครามยูเครน ตั้งแต่ปี 2022 จนถึงกลางปี 2025 Kinzhal ถูกใช้งานในหลายเหตุการณ์ โดยมากมักถูกเลือกใช้ในการโจมตีเชิงสัญลักษณ์หรือเป้าหมายที่รัสเซียต้องการสร้างผลสะเทือน เช่นโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานศูนย์บัญชาการและคลังอาวุธ มีนาคม 2022 รัสเซียอ้างว่าใช้ Kinzhal ทำลายคลังเก็บกระสุนในยูเครน 2023 ถึง 2024 ถูกใช้หลายครั้งในการโจมตีกรุงเคียฟ แต่ยูเครนอ้างว่าสามารถสกัดกั้นได้ด้วยระบบ Patriot PAC-3 2025 ก่อนสิงหาคม การใช้มีลักษณะเป็นจุดๆไม่ต่อเนื่อง Kinzhal จึงไม่ใช่อาวุธที่ถูกใช้จำนวนมาก แต่ถูกใช้เป็นหมัดเด็ดในบางช่วงเวลา 4. เหตุการณ์สำคัญ การโจมตีใหญ่สิงหาคม 2025 4.1 ภาพรวมการโจมตี ในคืนวันที่ 27-28 สิงหาคม 2025 รัสเซียเปิดฉากการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือน ต่อกรุงเคียฟและหลายเมืองสำคัญของยูเครน จำนวนอาวุธ มากกว่า 600 ชิ้นทั้งโดรนใช้ ขีปนาวุธครูซคาลิบีอา KH-101 อิสกันเดอร์เอ็ม และ Kinzhal เป้าหมาย โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ อาคารราชการและจุดยุทธศาสตร์ในกรุงเคียฟ ผลลัพธ์ ยูเครนอ้างว่าสกัดกั้นได้กว่า 90% แต่ก็ยังมีบางลูกทะลุเข้ามาสร้างความเสียหายต่ออาคารที่อยู่อาศัย สถานที่วัฒนธรรม และสำนักงานผู้แทนสหภาพยุโรปในเคียฟ 4.2 บทบาทของ Kinzhal การเจาะป้องกัน รัสเซียใช้ Kinzhal ในฐานะหัวหอกเพื่อกดดันระบบป้องกันของยูเครน การโจมตีเป้าหมายแข็งแกร่ง เป้าหมายบางส่วนเชื่อว่าเป็นศูนย์บัญชาการและโกดังใต้ดิน สัญลักษณ์ทางการเมือง การใช้ Kinzhal มีผลต่อการสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยา 4.3 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แม้ยูเครนอ้างว่าสามารถสกัดกั้น Kinzhal บางลูก แต่ก็มีรายงานว่าบางส่วนทะลวงเข้ามาสร้างความเสียหายได้จริง เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่าแม้ระบบป้องกันขั้นสูงจะมีประสิทธิภาพ แต่ก็ไม่สามารถรับมือได้ 100% เมื่อถูกโจมตีแบบ Saturation Attack 5 ผลกระทบทางยุทธศาสตร์และการเมือง 1. ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีรัสเซีย รัสเซียใช้ Kinzhal เพื่อแสดงต่อโลกว่าตนยังมี ไม้เด็ดที่ NATO ต้องเกรงใจ 2. การสนับสนุนตะวันตกต่อยูเครน เหตุการณ์โจมตีใหญ่กระตุ้นให้ชาติตะวันตกเร่งส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่ม 3. ผลทางจิตวิทยา การโจมตีใจกลางกรุงเคียฟด้วยอาวุธที่ถูกขนานนามว่าไฮเปอร์โซนิกทำให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน 4. แรงกดดันทางการทูต การที่อาคารของสหภาพยุโรปเสียหายทำให้เกิดเสียงประณามจากนานาชาติ 6. ข้อจำกัดและความท้าทายของ Kinzhal แม้จะถูกโฆษณาว่าเป็นอาวุธไร้เทียมทาน แต่ Kinzhal ก็เผชิญข้อจำกัดหลายประการ ต้นทุนสูง การผลิตจำนวนมากไม่คุ้มค่า จำนวนแพลตฟอร์มจำกัด เฉพาะ MiG 31K และ Tu 22M3M ที่ดัดแปลง ความเป็นจริงด้านการสกัดกั้น ระบบปาทริออตของยูเครนพิสูจน์แล้วว่าสามารถยิงตกได้ แม้อัตราความสำเร็จไม่ 100% ผลทางยุทธศาสตร์ที่จำกัด แม้การโจมตีด้วย Kinzhal จะสร้างความเสียหาย แต่ก็ไม่สามารถพลิกสมรภูมิได้ 7. บทเรียนจากการโจมตีสิงหาคม 2025 1. การโจมตีแบบรวมมวล Massive Salvo ยังคงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเจาะระบบป้องกัน 2. Kinzhal เป็นหมัดเด็ดไม่ใช่อาวุธหลัก ใช้เพื่อสร้างแรงกดดันและเจาะจงเป้าหมายสำคัญ 3. การป้องกันหลายชั้นของยูเครนแสดงให้เห็นว่าต่อให้เป็นขีปนาวุธเหนือเสียงก็ไม่อาจรับประกันผลลัพธ์ได้ 100% 4. สงครามข้อมูล ทั้งรัสเซียและยูเครนต่างใช้ผลการโจมตี Kinzhal เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ 8. มิติทางกฎหมายและศีลธรรม การใช้ขีปนาวุธพลังทำลายสูงในพื้นที่เมือง เช่นเคียฟทำให้เกิดคำถามด้านกฎหมายมนุษยธรรมสากล หลักการสัดส่วน proportionality การโจมตีที่ทำให้พลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากถือว่าเกินกว่าเป้าหมายทางทหาร หลักการจำแนกเป้าหมาย distinction อาคารพลเรือนและสถานที่ทางการทูตควรได้รับการคุ้มครอง แต่กลับถูกโจมตี สิ่งเหล่านี้ทำให้รัสเซียถูกวิจารณ์อย่างหนักในเวทีนานาชาติ 9 การรับมือของยูเครนและพันธมิตร หลังจากเหตุการณ์สิงหาคม 2025 ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐและยุโรปได้เร่งส่งมอบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล เช่นปาทริออตเพิ่มเติม SAMP ที่จากอิตาลีฝรั่งเศส ระบบเรดาร์ตรวจจับขั้นสูง การพัฒนาเครือข่ายป้องกันแบบผสมผสาน Integrated Air Defense สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสสกัดกั้น Kinzhal และขีปนาวุธประเภทอื่นในอนาคต 10 บทสรุป Kinzhal เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคไฮเปอร์โซนิกที่รัสเซียพยายามชูเพื่อสร้างความเหนือชั้นด้านเทคโนโลยี มันมีพลังทำลายสูงและศักยภาพในการเจาะระบบป้องกันขั้นสูง แต่ก็ไม่ได้ไร้เทียมทาน เหตุการณ์การโจมตีใหญ่ในเดือนสิงหาคม 2025 แสดงให้เห็นว่า Kinzhal ถูกใช้เป็นหัวหอกในการโจมตีรวมมวล ระบบป้องกันของยูเครนสามารถสกัดกั้นได้ในระดับสูง แม้ไม่สมบูรณ์ ผลทางการเมืองและจิตวิทยาเด่นชัดกว่าผลทางยุทธศาสตร์ โลกได้รับบทเรียนว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงไม่ใช่อาวุธมหัศจรรย์ แต่เป็นส่วนหนึ่งขององค์การผสมผสานเชิงยุทธวิธี สุดท้ายแล้ว Kinzhal ยังคงเป็นหมัดเด็ดเชิงสัญลักษณ์ของรัสเซียที่ถูกใช้ทั้งในสนามรบและในสงครามข้อมูลข่าวสาร อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings